เหมือนไหมพี่ต้อย พี่ต้อยเหมือนสงขลาบ้านเราไหม
เหมือนที่สงขลา
เออ
สงขลาก็
ที่หาดสมิหลาไงนางเงือกเหมือนกัน
หาดสมิหลาใช่
2ต่ออยู่กันที่จุดเช็คอิน Little Mermaid นะครับ ถ้ามาเที่ยวเดนมาร์กต้องมาถ่ายรูปที่นี่ครับ
แม่งจะมาไงวะ
เป็นไงครับต้อยทุลักทุเลไหมคะ
สนุกค่ะ
นะคนก็ลงไปถ่ายกันแต่บ้านเราจะถ่ายง่ายกว่านะอันนี้ก็จะเป็นโขดหินก็อนุรักษ์ไว้
ใช่ ใช่
นี่ก็เรียกว่า Little Mermaid นะสนุกดีโอเค
Little Mermaid มันเป็นหนังด้วยนะ
ใช
ใช่นี่แหละค่ะเขาบอกว่าเขาสร้างอันเนี้ยเพื่อให้อนุสรณ์กับคุณแอนเดอร์สันนั่นแหละค่ะ
เป็น่นิยายด้วยนะ อ๋อ
ขออนุญาตเช็คแป๊บ
จากสาวน้อย mermaid นะครับ2ต่อพาไปถ่ายรูปถนนสวยๆ ที่เอาไว้ออกกำลังกายและเป็นอีกจุดแลนด์มาร์คนะครับสำหรับสายฮิปสเตอร์นะครับ ถ่ายรูปเท่ๆได้เลยครับ
ชื่อว่าอะไรคะ
สไปเดอร์แมน
ซุปเปอร์คีเลนซุปเปอร์คีเลนปาร์ค
ซุปเปอร์คีเลน
คีเลนปาร์คใช่เป็นร้านขี่จักรยานแหละพี่ต้อย
ยังไงให้มันไอ้นี่
เขาให้ขึ้นไป
เวลาถ่ายเนี่ยมันจะเห็นแบบมันนึกว่าเราอยู่บนเนินอะไรอย่างเงี้ย
นี่ไง ใช่เราอยู่บนเนินแล้วมันจะเป็นเส้นไงอ่ะขึ้นไปเดี๋ยวจะถ่ายให้
ใช่
ไหนอ่ะ
ใช่นู่นเลยขึ้นไปข้างบนเลย
ไม่ใช่ตรงเส้นนี้ก็
เออ เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นลานจักรยานนะเขาให้เป็นเส้นจักรยานเนี่ย
อ่ะ ใช่
เดี๋ยวลองดูนะคะ
จับกล้องหนู
กระโดดก่อนค่ะ
ต้องยืนห่างๆไหม
เวลาเดินเดินขึ้นได้เวลาถอยหลังต้องถอยหลังลง
ไม่แต่เราก็กลัวหงายอ่ะไม่รู้อ่ะ
สนุกไหมคะสนุกโอเค
สนุก
อุ้ยเย็น
เนี่ยนะฮะแต่จริงๆแล้วจะเป็นลานจักรยานให้คนขี่ขึ้นไปใช่เด็กคนนี้เก่งกับตอต้อยอีกอ่ะ <laughs> เขาลงเองได้เนี่ยฮะแล้วก็เป็นมีเห็นไหมตัวจำลองให้เด็กปีนเหมือนปีนหน้าผา
จริงๆแล้วเราเดินขึ้นไปมันก็ไม่ได้ว่าขึ้นยากนะ
นะฮะโอเค ครับนี่ก็บรรยากาศ
ดูมันเนินสูงแต่จริงๆมันขึ้นไม่ได้ยากแต่ตอนลงแค่นั้นเอง
แต่ขาลงเนี่ยเสียว
ใช่
ใช่ขาลงมีอาจกิ้งได้
เออขาลงกลับโรงแรมก่อน
อ่า ค่ะท่านผู้ชมคะเราก็จบทริปวันนี้นะคะที่สปาร์เกอร์
ค่ะ ค่ะ ซุปเปอร์คีเลนปาร์ค ซุปเปอร์คีเลนปาร์ค
ซุปเปอร์คีเลนปาร์คนะคะ
ค่ะ
ก็คือเขาทำให้แบบเด็กวิ่งขึ้นไปเล่นนะคะ
เป็นลานจักรยานใช่ให้ขี่ไปเหมือนผาดโผนน่ะแล้วก็ไม่อันตรายนะคะ
ใช่ ใช่จริงๆแล้วดูสูงแต่ว่าไม่อันตรายนะคะท่านผู้ชม
เขาบอกวิธีด้วยเวลาขึ้นเดินหน้าแต่เวลาลงให้ถอยหลัง
ถอยหลังใช่
จะได้ไม่น่าคว่ำนะเพราะมันจะชัน
ใช่ค่ะ ใช่
โอเคนะคะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ว่าเราจะพาไปไหนนะคะ
สนุกมาก ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้ไม่รู้จะมีเก็บตกหรือเปล่านะคะ
เออใช่ค่ะเดี๋ยวเราไปหลบ
ถ้าเกิดว่าเราไปแวะดูวิตามินอาจจะมีเก็บตกนิดหน่อย นะครับ
หลบตรงต้นไม้ดีกว่าค่ะลมเย็นมาก
ไปค่ะโอเคค่ะ
หมดทริปวันนี้นะครับ พรุ่งนี้2ต่อจะพาไปชิวๆกับธรรมชาติและชมปราสาทกันครับ
อยู่ที่ไหนคะ
ซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ
ระหว่างจะไปไหนคะท่านผู้ชมบอกท่านผู้ชมหน่อย
ระหว่างจะเข้าเมืองเฟรนช์บุก
อ่าฮะจะไปเที่ยวอะไรคะ
เที่ยวปราสาท
ใช่ไหมเจอซูเปอร์นะคะแล้วก็จะแวะดู
เออเนี่ย
ว่ามีอะไรขาย
เมื่อก่อนต่อชอบไหมแป้ง
ชอบมาก ตอนนี้ก็ยังชอบนะเดี๋ยวจะลองซื้อไปขวดหนึ่ง นะครับ นี่ก็เป็น store อยู่ใน มันอ๋อนี่มีแต่ของขบเคี้ยวไง นะครับ
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นน้ำนะครับ อ๋อนี่ไงเขามีฮอทดอกขาย แต่น่ากินนะฮอทดอกอะดูดิ นี่ไง
โอ้น่ากินว่ะ
เนื้อน่ากินเนี่ย
แต่ว่า
เขาจะมีเนื้อด้วยนะฮอทดอกเนื้อ พี่ง้อยจะเอาอะไรหยิบมาเลยค่ะ
นี่เป็นแซนด์วิช
เดี๋ยวใช้เงินหน่อยจ่าย อ๋อนี่ก็เป็นแซนด์วิชใช่ไหมโอเค
เป็นแซนด์วิช เดี๋ยวไปฉีก
อ่าฮะ อะไร อืม พี่มาหาครัวซอง
ไอผัก
นะ ใช่ไม่มีผักนะคะโอเค นะครับ นี่ก็เป็นร้านขนมข้างทาง
สวัสดีเช้าวันใหม่นะครับ2ต่อแวะหาของทานนะครับ และช้อปปิ้งและพร้อมเดินทางไปชมปราสาทเอเกสโคฟนะครับในเดนมาร์กครับ
แต่อันนี้ได้
โอเค
ถึงแล้วนะคะ
ครึ่งเดียวพอครึ่งเดียวพอค่ะ
ปิกนิก ท่ามกลางธรรมชาติ
เดียวพอ
มันจะเย็นไงพี่ มันจะโดนลม
มันจะทานได้หมด
มันจะโดนลม
เดี๋ยวได้เอาตะเกียบมานี่
ระหว่างทางที่จะไปปราสาทนะคะ ใช่ไหมต่อต้อย
ใช่
มากับ2ตอต้องมีหนึ่งมื้อที่ปิกนิกนะคะ
ใช่
นี่ข้าวก็เป็นพี่ลาบนะคะเจ้าเก่าเจ้าเดิม
พี่ลาบค่ะพี่ลาบ
หุงมา
พี่ลาบเอาช้อนนี่สิคะใหญ่ <laughs> เอาช้อน
แล้วก็ ไม่อยากบอกเลยว่าไข่บานแบะเนี่ย เอามาจากไหนคะพี่หญิงขา
ซื้อมา
ซื้อมาค่ะ
ค่ะ
ซื้อมาใช่
ซื้อมาใช่ไหมคะ
ขายเป็นโหลต้มแล้ว
อ๋อเมื่อกี้ที่เห็นแล้วแวะซูเปอร์
ใช่
ผักด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค สายหม้อน่ารักนะคะจุ๋มจิ๋ม เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะนี่ข้าว นะคะ นะครับ
พอไหมคะหมู
มื้อนี้เราก็กินกันง่ายๆ
พอไหมต่อหมู
โอเคนิดนึงก็ได้ค่ะ นะคะ
รับทานเนื้อไหม
ท่ามกลางบรรยากาศท่านผู้ชมนี่ครับ
ทานได้ทุกอย่าง ไม่กินแต่กวาง
ธรรมชาติมากๆนะฮะ ปิกนิกข้างทางนะครับ
อะไรนะ
ไม่กินแต่เนื้อกวางเก้งกับกวางไม่กิน
แพงอ่ะ
อากาศ
เก้ง
ไม่กินเพราะแพงอ่ะ
เย็น
นี่ไงเก้ง
นะตาต้อยนะ
เขาตั้งใจว่า
ใช่
ตาต้อยค่ะอากาศเป็นไงคะเย็นไหมคะ
ไม่เขากินใส่ถ้วย
ฮะ
นะอากาศเย็นไหมคะ
ก็กำลังดี
นะกำลังดีโอเค นะครับนี่ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งของเราแบบง่ายๆนะคะ เดี๋ยวตามเราไปนะครับว่าเรากินเสร็จแล้วจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวไหนต่อนะครับ อยู่ไหนแล้วคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่
อีเกสครอปสล็อต
โกส สเกต
เป็นปราสาทนะคะไปเดินเข้าไป
อีเกส
คอฟสล็อต
ฮอตสล็อต
สล็อต
เป็นปราสาทของ
โอเค สมัยตั้งแต่เมื่อ 1,500 ศตวรรษ
ใช่
550เกือบ 500 ปีแล้ว
และเป็น ของบุคคลธรรมดานะคะไม่
ใช่
ได้ไม่เป็นของกษัตริย์
ไม่ใช่ของกษัตริย์นะคะ
เป็นของมหาเศรษฐีเอาพูดง่ายๆนะคะเป็นของมหาเศรษฐีเก่า
เศรษฐีเก่า เศรษฐีเก่านะคะ
นี่ไงอีเกสคอฟ
สล็อต อยู่เมืองรอยต่อระหว่างที่จะเข้าเยอรมันนะคะ โอเคค่ะต่อต้อยพาเข้าไปค่ะ
ตรงบ้านตรงนี้น่าถ่ายมากเลย
สวยค่ะเดี๋ยวจะถ่ายค่ะโอเค
2ต่อมาถึงจุดชมปราสาทเอเกตโคฟกันแล้วนะครับ ชมปราสาท และบรรยากาศนะครับ พร้อมกับหาบัตรเข้าชมกันครับ
แดดเป็นใจนะท่านผู้ชม เกสคอปเนี่ยฮะคือชื่อนะครับ เดเลเวเดสล็อตนะครับ ต้องดูว่าค่าตั๋วเท่าไหร่นะเรา เขาต้องเข้าไปในนี้ก่อนนะทางเข้าใช่ไหม เนี่ยซื้อตั๋ว อ๋อเขาก็เป็นเหมือนขายของที่ระลึกด้วยนะ เป็นมันเหนียว
2ต่อมาถึงสถานที่ซื้อตั๋วนะครับ เข้าชมและจุดคัดกรองกันแล้ว ที่นี่นะครับยังมีของที่ระลึกขายไปเลือกชมไปเลือกซื้อกันได้ครับ
ซื้อตั๋ว ไม่รู้เลย
วางแผนท่องเที่ยวนะครับ และซื้อตั๋วกันแป๊บหนึ่ง
จริงๆเมื่อกี้ทำไมเราไม่ไปแค่สวน
แค่
ก็เราอยากมาปราสาทไอ้ไปแค่ปราสาทไม่มาสวนใช่ไหม
อ๋อเขาคิด minimum คือ200
อืม
แล้วก็ถ้าจะเอาภาษาต้องคัดไป40
ก็จะ พี่ง้อดูแมพ
ขอต้อยค่าเข้าเท่าไหร่คะ
245
245เท่ากับคนนะต้อง1,300
1,300รวมไอ้นี่ด้วยปราสาทกับ park เขามีสองส่วนถ้าเป็นปราสาทอย่างเดียวก็คือ40
200ค่ะ
นะ40 ใช่
ไม่มี service ปราสาทอย่างเดียวค่ะ
อ๋อต้องรวมใช่ไหมอ๋อโอเค
นั่นต้นเชอร์รี่
อืม
ไม่ใช่เบอร์รี่
ไม่ใช่ ไม่ใช่เบอร์รี่
เบอร์รี่
ที่ฉันกินน่ะเหรอไม่ใช่
อีกอันหนึ่งอีกพันนึงอ่ะ ลูกสีแดงๆอ่ะ หรือเปล่า
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
เออไม่ใช่
ถึงว่านี่แหละทางไปปราสาทเนี่ย
เออคนเดินตรงไปใช่ไหมเออไป
เราไปก่อนเถอะ
อืมไปไป เออตอนแรกพี่ต้อยนึกว่าเชอร์รี่ไม่ใช่
จำไม่ได้แล้วชื่ออะไร
อ๋อนี่ไงเห็นเหลืองๆนั่นแหละนั่นน่ะปราสาท
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอข้างในน่ะ
ไม่ใช่สีเหลือง
ที่นี่มีสวนเด็กเล่นด้วยนะ
ต้องเดินไปไกล
อืม
ได้บัตรได้ตั๋วกันแล้วนะครับ เดินครับ เดินเดินผ่านแนวธรรมชาตินะครับ แล้วไปชมปราสาทสวยๆกันครับ บรรยากาศของวันนี้ดีมากๆเลยครับ
นี่นะครับปราสาทนะครับ
สวยนะ
ส่วนผู้หญิงใส่โค้ทนี่คือไม่ใช่ปราสาทเรียกว่าสติไม่ค่อยดี
นะคะ เดี๋ยวนะ
สวยสวย ตอนนี้ก็เข้ามา ด้านบริเวณ ปราสาทแล้วนะครับ ก็จะเป็นสร้างอยู่บน ผืนน้ำนะครับ จะมีส่วนเป็นสองอาคารนะครับ
ปราสาทเอเกตโคฟนะครับหนึ่งในปราสาทริมน้ำสมัยเรเนซองส์ของยุโรป ที่ยังคงรักษาสภาพเดิมไว้ได้อย่างดีที่สุด ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของเกาะฟินนะครับ ประเทศเดนมาร์กสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยศตวรรษที่ 14 ตัวปราสาทนะครับออกแบบลักษณะคล้ายป้อมปราการ เพื่อรับมือกับสงครามที่เกิดขึ้นในเวลานั้นๆนะครับ บริเวณรอบๆปราสาทนะครับ มีสวนสวยสไตล์อังกฤษทำให้บรรยากาศร่มรื่นครับ
เฮ้ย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 
Du lovede, at vi skulle se på slange.
นี่คือก็ต่อไหมครับนี่ ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย นี่ก็เป็นส่วนเข้าไปด้านบนนะครับ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปจากข้างบนก่อนค่อยลง
โอเคได้ค่ะ
เนี่ยค่ะน้อง ที่ก่อสร้างปี 1554
อ่าฮะได้ค่ะ เกือบ500 ปีนะ
อืม
เนี่ยสร้างโดย bachelor คือคนมีเงินนะครับ ด้านบนนี้เก็บอะไรคะอาวุธปืนเหรอ
ค่ะก็จะมีอาวุธปืน
อืม
ชนิดต่างๆค่ะ
ค่ะ
หัวใจไม่เต้นตึกตึกตึก
นี่ครับ
พวกของเล่น
อืม
ชนิดต่างๆที่เขา มีตั้งแต่
พวกเลโก้พวกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อืม
เป็น Toy Exhibition นะคะชั้นนี้
อืม อืม
พิพิธภัณฑ์ของเล่นอ่ะ
อือฮะ นี่หน้าแล้วด้านหน้าก็ถึงมีสวนเด็กเล่นนะ
ใช่ แต่ถ้าถ่ายอย่างเงี้ย
อืมไม่สวย
รูปน่าจะออกมาสวย
ไม่สวยนะคะน่าจะดำ
ไม่ตรงนู้นนะคะ ตรงนู้นเห็นแดดเข้าไหม
ข้างด้านที่มีแดดเนี่ย
ไม่เห็นค่ะ
แต่ตรงนี้มันจะไม่เห็นไง
ถ้าอย่างนี้โอเค
อืม
หยุดไหม
นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะต้อยนะ
อืม
ส่วนด้านหนึ่งลักษณะที่เหมือนแบบเก็บของพวกล่าสัตว์ป่านะ
อืม
เนี่ยอย่างหนัง เขากวางหนังเสือ เนี่ย เพราะสมัยก่อนนะพวกกษัตริย์เขานิยมล่าสัตว์กัน
ล่าสัตว์
ใช่
เรายืนมุมนี้กันไหม
เป็นมหาเศรษฐีค่ะ
เออมหาเศรษฐีพูดผิด
เรายืนมุมนี้กันไหม
อันนี้คือ
ใช่
เราไม่เอาไปสิง
เตา
ฮะ
โตไหม
เตาผิงเหรอ
เตาผิง
เตาผิง สวยนะ
อืม
หรูหราใช่
กวางอะสวยมากเลยกวางอะ
อืมหรูหรา
ปัจจุบันปราสาทแห่งนี้เปิดเป็นพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับยานยนต์ ยานพาหนะ และประวัติศาสตร์ทางเกษตรกรรมให้บุคคลทั่วไปสามารถเข้าชมได้ครับ
ไป ไป อืม ถ้าใครมีโอกาสมาเมืองนี้มาแวะมานะครับ Egeskovcastle นะครับ
2ตวาไรตี้เทปนี้นะครับ ลากันไปกับปราสาทสวยๆเอเกตโคมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในเทปหน้า สวัสดีครับ